สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำชอคโกแลตฟองดูว์กันนะคะ โดยใช้เครื่องตัวนี้ จากที่เมื่อกี้เราทำช็อกโกแลตดิปไปแล้วค่ะ เราจะมาเริ่มตักกันเลยนะคะ เราจะเริ่มตักจาก ด้านล่างใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วคราวนี้เราก็จะมาเปิดเครื่องกันก่อนนะคะ ช็อกโกแลตเริ่มไหลแล้วค่ะ นี่นะคะคือผลไม้ที่เราเตรียมมา เราจะเตรียมมาเป็นฝรั่งและแอปเปิลค่ะ เราอาจจะใช้มีดตัดเป็นธรรมดาก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะทำเป็นรูป หมีกับดาวค่ะ แล้วก็จะมีผลขนมเป็นมัชเมลโล่ก็ได้ค่ะ เราจะมาทำให้ดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะมัชเมลโล่ นี่นะคะ แล้วต่อจากนี้เราก็จะมาดูวันนี้กันก่อนนะคะ เป็นผลไม้ที่เราเตรียมมา เราจะมาเริ่มราดช็อกโกแลตกันเลยนะคะ นี่ค่ะช็อกโกแลตน่ากินมากเลย เราจะมากินกันเลยนะคะ หลังจากที่เรากินมัชเมลโล่ ไปเมื่อกี้ อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้เราขอจบการรีวิวทำมัชเมลโล่กันแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ